นิสิตราชภัฏเล่าทั้งน้ำตาค่ะเขียนฎีกาถึงในหลวงสุดท้ายพระองค์ทรงช่วยค่ะ นิสิตปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะได้เขียนฎีกาถวายในหลวงรัชกาลที่ 10 ขอทุนการศึกษาเพราะตนเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียนนะคะจึงตัดสินใจเขียนถวายฎีกานะก่อนที่ราชเลขาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะจะติดต่อกลับมาแล้วก็ได้ประสานทางมหาวิทยาลัยให้โอกาสตนได้เรียนหนังสือค่ะ น้องโฟล์คนะได้เล่าว่ารู้สึกตื้นตันแล้วก็ปลาบปลื้มมากนะรู้สึกซาบซึ้งเพราะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยมากแต่พระองค์ท่านทรงมองเห็นนะคะมีพระเมตตาที่เห็นจดหมายเล็กใบหนึ่งค่ะแล้วก็ตอบกลับมาพระองค์ท่านเนี่ยช่วยผมซึ่งเจ้าตัวได้กล่าวทิ้งท้ายนะคะว่าจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดนะตอบแทนที่พระองค์ท่านเนี่ยเมตตาให้ทุนการศึกษามาค่ะจากกรณีดราม่าเดือดในโลกออนไลน์นะหลังมีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งเนี่ยได้โพสต์ข้อความบน Twitter นะเป็นรูปภาพที่แคปมาจากความคิดเห็นของชาวเน็ตคนหนึ่งค่ะที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบนโพสต์นะกับข้อความบอกว่าอยากให้มีโครงการนักศึกษาแลกเปลี่ยนนะเอาเด็กจุฬาไปเรียนราชภัฏเทอมหนึ่งใช้ข้อสอบของมหาวิทยาลัยนั้นๆนะสอบตัดเกรดกันที่มหาวิทยาลัยที่ตัวเองเนี่ยไปแลกเปลี่ยนพวกคุณเนี่ยจะได้รู้ว่าเด็กราชภัฏเนี่ยไม่ได้โง่เด็กราชภัฏก็มีคุณภาพไม่เชื่อลองทำดูสิอีกทั้งผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งค่ะที่แคปโพสต์มาเนี่ยก็ตอบกลับอีกว่าเรื่องแลกเปลี่ยนเนี่ยจะไม่ต้องเกิดขึ้นเลยจ้าถ้าหล่อนเนี่ยสอบติดจุฬาแต่แรกนะพร้อมระบุข้อความเพิ่มเติมค่ะบอกว่าพอยคือถ้าคุณเก่งจริงเนี่ยคุณก็ทำได้ไม่ใช่มาร้องปาปาปาว่าเก่งแค่ทำไม่ได้เหมือนพูดนี่ก็ไม่เคยเห็นว่า CU เนี่ยเหยียด RU เลยนะมีแต่เห็น RU แหละที่ชอบวางบทบาทให้คนนั้นคนนี้เนี่ยมาดูถูกตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเก่งจริงเนี่ยเธอจะกลัวอะไรนะซึ่งก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะล่าสุดค่ะทางด้านของ Top News เนี่ยได้รายงานว่าเมื่อวันที่ 7 เมษายนนะ 2567 ก็คือวันนี้นะคะนายรัชพลเจริญผลหรือว่าน้องโฟกเนี่ยนักศึกษาชั้นปีที่ 1 นะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาสังคมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมได้เปิดใจเล่าทั้งน้ำตาให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะว่าตนเองเนี่ยได้เขียนฎีกาถวายในหลวงรัชกาลที่ 10 ขอทุนการศึกษาเพราะตนเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายนะในการศึกษาเล่าเรียนจึงตัดสินใจเขียนถวายฎีกาก่อนที่ราชเลขาในหลวงรัชกาลที่ 10 จะติดต่อกลับมาและได้ประสานทางมหาวิทยาลัยให้โอกาสตนได้เรียนหนังสือนะโดยทางด้านของน้องโฟกเนี่ยได้เล่าว่าทางบ้านเนี่ยมีปัญหาเรื่องของค่าศึกษาเล่าเรียนนะคะตอนนั้นเนี่ยผมก็เขียนไปหาพระองค์ท่านด้วยใจจริงแล้วก็ได้รับโทรศัพท์ติดต่อกลับมาจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็สอบถามความเป็นอยู่ทางบ้านรู้สึกตื้นตันปลาบปลื้มมากรู้สึกซาบซึ้งเพราะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยมากแต่พระองค์ท่านเนี่ยมองเห็นมีพระเมตตาที่เห็นจดหมายเล็กใบหนึ่งแล้วก็ตอบกลับมาพระองค์ท่านเนี่ยช่วยผมซึ่งเจ้าตัวได้กล่าวทิ้งท้ายนะคะว่าจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดตอบแทนที่พระองค์ท่านเมตตาให้ทุนการศึกษามาค่ะซึ่งก็มีชาวเน็ตเป็นจำนวนมากนะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะอาทิเช่นรักษาดีไว้นะลูก ขอให้ประสบพบแต่ความดีอันประเสริฐครับเจริญรุ่งเรืองเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพพัฒนาโลกใบนี้ต่อไปแล้วก็ทำคุณให้กับชาติบ้านเมืองนะลูกนะคะบางคนก็บอกว่ายินดีด้วยนะคะทรงพระเจริญยินดีกับน้องด้วยตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดนะคะในหลวงร.10ท่านมีเมตตาแล้วก็ใส่ใจทุกเรื่องอย่างจริงจังทรงปิดทองหลังพระขอพระองค์ทรงพระเจริญนะคะสมเจียมก็เคยได้แบบนี้แหละได้ไม่รู้จักพอสุดท้ายก็อย่างที่เห็นคนที่มีบุญคุณกับเราเนี่ยควรจำเขาไปทั้งชีวิตไม่ควรจำตอนที่เขาเนี่ยให้นะคะขอให้น้องประสบความสำเร็จตั้งใจเรียนทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองในอนาคตครับบางคนก็บอกว่าจริงๆเนี่ยในหลวงอุปถัมภ์เยอะนะแต่ไม่ค่อยออกข่าวดีใจกับน้องด้วยค่ะขอให้น้องตั้งใจเรียนสำเร็จตามที่หวังขอเพียงให้น้องเป็นคนดีค่ะดีใจกับน้องที่ในหลวงไม่เคยทอดทิ้งประสบนิกรนะคะเห็นน้องน้ำตาไหลพี่ก็น้ำตาซึมไปด้วยพระองค์ท่านมีพระเมตตาต่อประชาชนของพระองค์เสมอขอให้น้องตั้งใจเรียนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะประชาชนของพระราชาตั้งใจเรียนนะน้องขอให้ประสบความสำเร็จค่ะมีโอกาสแล้วอย่าใช้โอกาสแบบนี้ให้เปลืองทรงพระเจริญบางคนก็บอกว่ายินดีกับน้องและก็ครอบครัวด้วยนะ